เออซีเดี๋ยวเธอช่วยเซ็นใบนี้ให้หน่อยนะ
นี่มันอะไรกันนะแม็ก เราเป็นแฟนกันนะ ถึงขั้นทำสัญญากู้ยืมเลยเหรอ
ก็เราทำไว้เพื่อความแน่ใจไง เราไม่รู้ว่าซีจะคืนเราจริงๆเมื่อไหร่อ่ะ
ทั้งหมด250 บาทค่ะ
ค่ะ เฮ้ยแม็กเฮ้ยแม็กไม่ต้อง เดี๋ยวเราจ่ายเอง
ไม่ได้ดิซีแล้วว่าเดี๋ยวเราหารกันดีกว่านะ อันนี้เฟรนช์ฟรายนี่ซีก็เป็นคนสั่ง ยำวุ้นเส้นนี่ซีก็เป็นคนสั่ง ส่วนเรามีแค่น้ำแก้วเดียวอ่ะ50 บาทนะ เราโอนให้
อืม เรียบร้อยค่ะ250 บาท
โอเคนี่นะ50 บาทเราโอนให้ละ
อืม
เออซี ค่ารักษาพยาบาลอ่ะเราจ่ายให้แล้วนะ
ขอบคุณมากนะแม็ก
ทั้งหมด1,500นะ ซีจะโอนหรือว่าจะจ่ายเงินสดให้เราอ่ะ
อืม เดี๋ยวเราโอนให้ก็ได้ พอดีเราไม่มีเงินสดอ่ะ
อืม เออ ซีโอนให้เราหรือยัง
อืม อ่ะนี่ เรียบร้อย
โอเค งั้นกลับบ้านกัน
เท่าไหร่คะ
2,000 บาทค่ะ
โอเคค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ เฮ้ยมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เออแม็ก พอจะมีเงิน2,000ไหมอ่ะ จ่ายให้เราก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราคืนให้
เออ คือเราไม่มีเงินสดอ่ะ
แต่ที่นี่เขารับโอนด้วยนะ ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
เออพี่ครับ งั้นผมขอกระดาษกับปากกาหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ขอบคุณครับ เออซีเดี๋ยวเธอช่วยเซ็นใบนี้ให้หน่อยนะ
นี่มันอะไรกันนะแม็ก เราเป็นแฟนกันนะ ถึงขั้นทำสัญญากู้ยืมเลยเหรอ
ก็เราทำไว้เพื่อความแน่ใจไง เราไม่รู้ว่าซีจะคืนเราจริงๆเมื่อไหร่อ่ะ
พี่คะ ขอโทษนะคะ คือหนูยังไม่เอาค่ะ
โหซีเร็วๆสิ เดี๋ยวก็ตกเครื่องหรอก
มาแล้ว นี่ก็เร่งจัง มาเอากระเป๋าไปเก็บกัน
อืม เออซี แล้วนี่ซีซื้อตั๋วหรือยังอ่ะ
อ้าว นี่แม็กไม่ได้ซื้อตั๋วให้เราเหรอ
เอ้า ตั๋วซีซีก็ต้องซื้อเองสิ อีกอย่างซีก็ไม่ได้ฝากเงินให้เราช่วยซื้อให้นี่
แล้วจะไปซื้อตอนไหนทันน่ะ แล้วเนี่ย อีกชั่วโมงเดียวอ่ะ มันก็เช็คอินแล้วนะ
อ้าว เรื่องนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะ เราก็ไม่อยากตัดสินใจแทนซีอ่ะ ถ้าเที่ยวนี้ไม่ทันก็ค่อยตามมาทีหลังแล้วกัน
โหแม็ก นี่เราเป็นแฟนกันนะ แต่เธอทำเหมือนกับว่าเรากำลังทำธุรกิจกันอยู่อะ ต่อให้เราไม่ได้ฝากเธอซื้ออะเธอช่วยซื้อให้เราก่อนไม่ได้หรือไง
นี่ซี เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของเรานะ แล้วนี่ซีมาโวยวายใส่เราทำไมอ่ะ
แม็ก เรารู้นะ ว่าแม็กหาเงินมันอย่างยากลำบากอะ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราไม่เคยเรียกร้องอะไรจากแม็กเลยนะ บางทีเราก็คิดนะ ว่าสิ่งที่แม็กทำอ่ะ มันเกินไปหรือเปล่า แม็ก นี่สุขสันต์วันครบรอบ2 ปี
หืม ขอบคุณมากๆนะ โห สวยมากเลยอ่ะ ผมชอบมากเลย ขอบคุณมากๆนะ
อืม
อืม เออ ผมไม่ได้ซื้อของขวัญมาให้อ่ะ ไว้โอกาสหน้านะ
อืม ไม่เป็นไร แม็ก เราขอถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราแต่งงานกันอะ แล้วเราป่วย เข้าโรงพยาบาล แม็กจะยอมเสียค่ารักษาพยาบาลให้เราไหม
ซีนี่พูดเรื่องอะไรของซีอ่ะ ซีแข็งแรงจะตาย ไม่เป็นไรง่ายๆหรอก
แม็กตอบไปตรงคำถามอะ
เอ้า ก็ซีทำประกันสุขภาพไว้ไม่ใช่เหรอ แล้วเรื่องอะไรเราต้องควักเงินจ่ายอ่ะ
มันก็จริงอย่างที่เขาว่าเนาะ คนที่ยอมเสียเงินเพื่อเราอะ ไม่ได้แปลว่าเขารักเราจริง แต่คนที่ไม่ยอมเสียอะไรเพื่อเราเลยอะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วปะว่าเขาไม่ได้รักเราอะ ความรักของแม็กอะ มันคือรักหารสอง ขนาดเราขอให้แม็กไปส่งที่บ้านอะ เรายังต้องจ่ายค่าน้ำมันเลย เราซื้อของแค่นิดหน่อย ให้แม็กจ่ายให้ก่อน แม็กก็ยังมาทำสัญญากู้เงินกับเราอะ ตอนเนี้ย เรารู้แล้วนะ ว่าเราฝากชีวิตไว้กับเธอไม่ได้อะ เราเลิกกัน เที่ยวให้สนุกนะแม็ก